สวัสดีครับ อยู่กับสจรีวิวกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตัว จี สามสิบหก นะครับ จี สามสิบหก เอ่อตัวนี้เป็น full review ตัววันจำหน่าย นะครับ จำหน่ายนะ ตัวนี้แต่งครบเลย อ่า นี่ scope ด้านบนเนาะ scope มีไฟด้วย งานของ อ่า Bushnell นะครับ ตัวหนึ่งคูณสี่สิบนะครับ หนึ่งคูณสี่สิบ อ่านอกจากตัวปืนเลี่ยงลิขสิทธิ์ตรงๆนะครับ ดับเบิลยู อี ไอตัวนี้งานไต้หวันเนาะ ดับเบิลยู อี เขาเลยเลี่ยงไปใช้ จี สามสิบเก้า RAS แทนนะ ตัวนี้ก็คือจริงๆก็ จี สามสิบหก RAS นะ นะครับ ใช้ อันนี้ก็สเปคคร่าวๆเฉยๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโลโก้ร้านที่สั่งมานะ ไม่รู้เขาจะแปะไว้ทำแมวอะไร แต่ว่าโอเค ได้ ตัวนี้มี แต่ง มีกิฟของ หน้าของอะไรวะ อ่า ลืม อ่า เห็นไหมเอ่ย เอ็ม โอ อี นะครับ ตัวนี้ กิฟหน้า เอ็ม โอ อี นะ แล้วก็ไฟฉายนี่ no name นะ แล้วก็ Tracer นะครับ ตัวนี้เป็นหมูพ่นไฟเนาะ เวอร์ชันสอง นะครับ ยิงแล้วมี มีไฟนั่นเองนะครับ ยิงแล้วมีไฟแล้วก็ track ตามลูกกระสุนนะครับ นี้มาด้วยกันกับตัวนี้มีสองโหมดด้วยกันนะครับ อ่าสามโหมดพูดผิด safe semi แล้วก็ full auto นะครับ ระบบแก๊สโดยสมบูรณ์แบบ นะตัวนี้ ยิงมันมากนะครับ ตัวนี้ก็แม็กเขารองรับการใส่สองแม็กพร้อมกันนะครับ เกี่ยวข้าง นี่แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แก๊สที่ตูดนี่นะครับ ใส่ลูกกระสุนเขาจะมี speed loader อยู่นะ จะมี speed loader อยู่ speed loader เขาเป็นแบบนี้นะครับ เราทำการใส่ลูก ใส่ได้ทีละสิบห้านัดนะ แมกกาซีนบรรจุสามสิบนัดบวกกับอีกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดนัดในรังเพลิงนะครับ เวลาใส่กระสุนก็ใส่ครบสิบห้านัดนะแล้วก็ใส่ฝา ก็กด นี่ไว้กดที่หัวไว้นะครับ แล้วก็ใส่ลูดตืดลง อารมณ์ก็ใกล้เคียงใส่กระสุนเป็นจริงดีนะ ทำมาใส่ทีละลูกนะ อันนี้ก็ใส่ทีสิบห้าลูกก็ใส่สองรอบก็เท่ากับสามสิบนัด โอเค ทีนี้ พันท้ายพับได้ นะครับเขามีติ่งตรงล่างพับได้ นะ เดี๋ยวนะ กดทางไหนเนี่ย อ่านะครับแล้วกด ฝั่งนี้ นะ กดฝั่งนี้กดลงไป จะมีพันท้ายกดปุ่มตรงนี้อยู่ นี่กดนี้ครับกดเข้าไป กด แล้วเขาก็จะพับได้แบบนี้ นะ รู้สึกว่าพลาสติกตรงช่วงเนี้ยเป็นพลาสติก เอ บี เอส เกรดดีนะครับพลาสติก เอ บี เอส เกรดดีแล้วก็ โครงนี้นะ เอ บี เอส ชุดหน้าเนี่ยรางหน้าเนี่ยเป็นโลหะ นะครับโลหะ scope เป็นโลหะ ไฟฉายเป็นโลหะ แล้วอ้อใช่มีเลเซอร์ด้วยนะ เลเซอร์เปิดปิดได้นะครับเลเซอร์เป็นโลหะ รู้วัสดุอะไร จำไม่ได้ขออภัย นะครับแล้วก็ magazine magazine เป็นพลาสติกเหมือนกัน นะประมาณนี้ตัวปืน คลิป test test ยิงก็มีนะ test ยิงไปละ สองคลิปเลยทั้งยิงปกติแล้วก็ยิงแบบผ่าน tracer นะครับก็ได้ความสมจริงไปแบบหนึ่งนะ โอเคตัวปืน ชุดเนี้ย ของใหม่ test ยิงลง YouTube ไปเฉยนี่แหละ นะแล้วก็ จะเก็บลงกล่องแล้ว ขอจำหน่ายนะขอจำหน่ายผู้ที่สนใจ ตัวนี้ขอหนึ่งหมื่นบาท พร้อมนัดรับนะครับหนึ่งหมื่นบาทพร้อมนัดรับ ลูกหมดสไลด์ค้าง เลื่อนจะชักซ้ายหรือชักขวาก็ได้ ขึ้นลำอ่ะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เสียงสะใจ โอเค ก็จะส่งประมาณนี้ นะ ส่งเข้าประมาณนี้ไฟฉายเปิดได้พอดีว่าพอทานอยู่ แล้วก็พร้อมกล่องเขาเลย ให้พร้อมกล่องเขาเลยนะครับตัวนี้ ดับเบิลยู อี เลยนะ กล่องเข้า ดับเบิลยู อี นะครับ ดับเบิลยู อี Gas Blowback นะ กล่องในเขาก็ไม่มีอะไร ถุง คู่มือ การถอดประกอบปืน นะครับ มีการถอดประกอบปืนพวกนี้เลย นะ เนี่ยครับ สามารถถอดประกอบได้ง่าย นะ ไม่ต้องใช้ไขควงเลย ใช้หาอะไรตอกพอแค่นั้นเองพร้อมส่วนประกอบครบ จบในที่เดียว หนึ่งหมื่น บาท จัดไปเซตนี้ นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับชิป